ละ
นั่นนะ จริง
อาจจะได้กินอีกรอบหนึ่งเพราะว่าน่าจะย่อยเร็ว แซ่บมาก เอฟ ซี เป็ก จำไม่ได้อะสร้อยคอสั่งหลายที่มากซื้อของหลายที่มาก ไม่รู้มาจากแอปแอปยอดฮิตทั้งหมดอะ
<laughs> ดูดิ
พี่พีชอยู่บ้านเอาให้ทั่วหมด
เอาก่อน
โอ้ จุกแล้วอะ เราจะหิวอีกปะ พี่เก่งว่าเราจะหิวอีกปะ
กินข้าวก็เราผมกินผัก
ไม่ได้กินอะไรเลยเพิ่งกินมื้อแรกเลยเนี่ย
ผักก็น่าจะพอดี
หมูกินไปประมาณชิ้นสองชิ้นเอง
เพราะว่ามันเป็นรสชาติ
อร่อยมาก น้ำมูกไหลอ่ะน่าเกลียดอ่ะ เราควรสั่งน้ำมูกปะ
ไม่ค่อยดีเกลือให้บุ๋ม
น้ำมูกไหลอ่ะ มันแซ่บอ่ะ คือถ้าคนบางคนแลแซ่บก็จะเหงื่อออกใช่ป่ะน้องแก้มน้ำมูกไหลค่ะ
อ่ะ
โอ้ย
น้ำมันเปรี้ยวแล้ว
อยู่ที่อยู่ที่ที่
แซ่บมาก
จิ้มนี่ไม่อร่อยเลย บุ๋ม
โอ้ยอร่อย
เดี๋ยวไปหาซื้อมานะ
เดี๋ยวมันนี้มาคือความบอก
น้ำจิ้มถั่วมันต้องคนชอบจริงๆหนูไม่ชอบแล้วหนูจะกินนัตโตะได้ยังไงวะ
ใช่ไหม ไม่มันคนละแบบกัน อันนี้มันเป็นถั่วแบบงาไง
เออเพื่อนถามว่าคนไม่กินถั่วไม่ชอบกินถั่วขนาดนั้น
อันนั้นเป็นถั่วเหลืองอันนี้มันถั่วลิสง คนละถั่วกัน
มันโตมาจากถั่วเหลืองเหรอ
ใช่มันเป็นถั่วเหลืองนั่นน่ะ นี่ถั่วถั่วลิสง มันเลยมีความมันแล้วเลี่ยน
อร่อยอ่ะ
นี้ก่อนทำกับเป็นการ
เหงื่อแตกตัวแตกหัวไปหมดละ
บล็อกหนึ่ง
นั่นละไม่ไหว
อร่อยมาก แล้วมันมันเป็นเมนูโง่ๆที่แบบเราสามารถแบบ หม้อขอดูหม้อหม้อนี่คือเป็นหม้อที่ไว้ต้มแบบที่มันเป็นแกะแกะแกะออกอะแม่นึกออกปะ
มันเป็นหม้อกระทะ
มันหนูซื้อมามันเป็นเซตมันเป็นทั้งหม้อมีเซตหม้อเซตกระทะแล้วที่มันแกะไอ้นึกออกปะเอาที่ด้ามจับออกได้อะโอ้แล้วก็พอหม้อหม้อทำอะไรนะหมูกระทะพังแต่ก็ไม่กล้าใช้ก็กลัวก็เลยทิ้งไปแล้วก็เอาเตาไฟฟ้ามาใช่ปะแล้วแกก็
ที่จับอืม ก็เป็นหม้อต้ม ใช่ ทิ้งไปแล้ว
ใส่น้ำ สูตรก็คือแค่ใส่น้ำใส่เขาไม่ได้เข้านะคะ
<laughs> เข้าได้นะคะฟ้าไทย
เข้าได้นะคะฟ้าไทยสูตร
<laughs>
แจ่วฮอนเข้มข้นใช่ปะเธอใส่ลงไป
เจียวฮ้อน อืม
แล้วก็ฉันเติมข้าวคั่วลงไปเพิ่มเพื่อความแซ่บแล้วเธอก็ซื้อนี่น่ะใบโหระพาโยนลงไปในหม้อกรีดเออฉีกก่อนโยนลงไปในหม้อ
โหระพา
แล้วก็น้ำจิ้มก็คือทำโง่ในบ้านหรือว่าหาน้ำจิ้มที่เรามี คืออร่อยจนเหงื่อแตกไปหมดแล้วตอนนี้อร่อยมากถ้าเกิดเธอจะกินเธอลองไปทำกินดูก็ได้
ลืมทำคลิปเนาะ
ฮะ
ลืมลืมทำคลิปเนาะ
โอ้ยทำไม่ไหวแล้วจุ๋ม วันนี้ทำคลิป
จะตายแล้ว
ทำคลิปก็จะตายคลิปเก่าดูให้ถึงแสนให้มันชื่นใจก่อนได้ปะล่ะ
เอาเอาเอาไว้ให้บล็อกหนึ่ง
ยังไม่ถึงเลย
ไหนดูสิ
เอาบล็อกหนึ่งที่จะที่ตัดอะอันนั้นแหละ ตอนนี้
เอ้ย
เป็น
กินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มเลย
เนี่ยคลิปนี้ยังไม่ถึงจะเก้าหมื่นอยู่เลย ความท้อใกล้มาแล้วนะ
พอ
เฮ้ย
ถึงเรื่อง
เราคิดว่าเราสู้กับตัวเอง นึกออกปะ ใช่ที่ไปขายวันนั้นเลยหนูซื้อสีชมพูมา รอดเนาะ แม่รอหนูแม่จะไม่ได้กินอีกนานเลยอะถ้ามีขายอีกหนูจะซื้ออีก กระทะเนี่ยดีอยู่ ซื้อมาทำอะไรวะ ลองสมเซต ต้องหยุดก่อนก็อาจจะยังไม่ซื้อละ อร่อยมากแล้วก็ซื้อวุ้นเส้นเธอชอบกินผักอะไรเธอก็เอาเธอชอบกินกระหล่ำเธอก็เอา น้ำจิ้มทำยังไงอันนี้ข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลาและมะนาวค่ะ ข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลาและมะนาวแต่ถ้าเกิดเธอมีสำเร็จรูปเธอก็สำเร็จรูปของเธอ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเขากินของที่มาเดี๋ยวเขาไม่ไม่ได้
ก็ได้
เราเดี๋ยวเขากิน เขาใส่เรื่องเขา
แต่ว่านี่อยากกินบรอกโคลีก็เลยเอาบรอกโคลีมาถุงนึง
ดีเลย
แล้วก็อยากกิน เต้าหู้ ในนี้ก็จะมีแค่บรอกโคลีเต้าหู้แล้วก็
แต่แค่ตึกแม่
หมู ใครใครอยากกินเนื้อก็กินเนื้อใครอยากกินหมูก็ตึก
ทั้งหมดคือสามร้อยเท่าไหร่สามกล่อง
โอ้ย
ไม่มีซีเกต
ไม่มา
กล่องเดี๋ยวเพิ่งพักก่อนเดี๋ยวเพิ่งกินนะเดี๋ยวค่อยมาเรียน
โอ้ย เหงื่อหนูแตกหรือว่าหนูก็เหงื่อแตกวะ
ใช่ป่ะ
แค่เหงื่อไม่เป็นเม็ดพี่จุ๋ม
ทำไมนะ
หรือหนูก็เหงื่อแตกแต่แค่เหงื่อไม่เป็นเม็ด
นี่ไงซิบๆอยู่นะ
มันอร่อยอ่ะ หมูหนูก็เอาเรื่องหมูคุโรบุตะ แล้วแต่ชอบ
ใช่
หนูจะพอจริงๆละคำว่าพอคำว่าอิ่มเท่ากับกินได้อีกจิตหนึ่ง อิ่มจริงละ
แป๊บนึงนะ
รอบสุดท้าย แล้วนี้พอ
อ้าววันนี้มีกรอบโทรศัพท์อ่ะแล้วฉันเพิ่งเปลี่ยนที่กรอบโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว ไหน
ตัวอะไร
เพิ่งเมื่อคืนมึงถอดไง
เธอเธอไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
ไหนอะคะขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เธอเอากาวแตะเหรอ
ฮะ
ไหน
เขาลงทุนแปะกาวด้วยนะ
ก็กาวร้อนไปเลยสิคะ ชอบไง ตอนนั้น
แล้วถ้าหายอะ
ไม่หายพอแน่นมาก
ถ้าหายอะ
ยายเป็นอะไรลูก
มีมีทั้งห้าตัว
ที่เขาซื้อกับคุณบุ๋มไงป๊อปอะไรนะป๊อปตีนเหรอป๊อปอะไรนะเออ
พี่จุ๋มฉันชอบทำใจร้อน แต่มันแน่นมาก
คุราบุเตะ
เราจะต้มไว้ไหม
หึ
หรือว่าไม่เอา
ไม่เอาดีกว่าเผื่อคุณ
เผื่อไม่หิวต่อ
เออ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็กิบเอาเอาไหนก็ปิดไว้
อันเนี้ย หรอปิดเลยไหม
ปิดแก๊สไง
อิ่มเราไม่ไหวแล้วจะอ้วกแล้ว
ใช่แล้วก็ตั้งเอามาตั้งริมๆนี้ไว้เผื่อกิน เผื่อกินอีกเนอะไหม
อืม
แล้วก็แค่เอาของมาคุมงุมไว้กลัวแมวมันทำ เสียดายเงินฉันจิ้มไม่อร่อยเลย
น้ำซุปสำเร็จรูป ในเซเว่นมีขาย
หม้อนี้ไม่ต้องกลัวละลายเนี่ยไอเนี้ยมันเป็นซิลิโคน
ฟ้าไทย แจ่วฮอนเข้มข้น
เข้าได้นะคะคุณแม่
ไม่เข้าก็
ฟ้าไทย
ก็ไม่เป็นไร เธอไปซื้อดู
<laughs> ถือว่าช่วยช่วยกัน เข้าเลย
อร่อย
แต่เข้าได้ก็ดีค่ะแต่ไม่เข้าไม่เป็นไรค่ะ
อร่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวขายยากไม่มาเลยปะ เดี๋ยวเหนื่อย
<laughs> โอ้โหไม่ไม่ยากนะคะนี้
ไอตัวชอบมากยี่ห้อเนี้ย
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟ้าไทย
อีตัวเหมือนเป็นมินิพรีเซนเตอร์
อืมไม่เพราะอะไรรู้ป่ะ
หนูเคยได้ยินชื่อเพราะไอตัวนี่แหละ
ไม่มันดังอยู่แล้ว
ไม่แต่หนูเคยได้ยินเพราะตัวไง
เพราะว่า
กับพี่จุ๋มสองคนเนี่ยพูดกันอยู่สองคน
ก็คนถ้าคนทำกับข้าวเขาก็จะรู้ไงฟ้าไทยอ่ะ
คุณกำลังจะพูดว่าฉันไม่ทำกับข้าวตรงไหน
มันก็จะแบบ ไม่เค็มไงของเขามันจะไม่เค็มมาก
เออแต่มันไม่เค็มอร่อย
เออ ผงผงผัดเขาเหมือนกันจะมันจะไม่ออกเค็ม แต่มันก็อยู่ที่คนชอบเนาะ ถ้าคนชอบก็อีกยี่ห้อหนึ่งเขียวๆอันนั้นก็จะเค็มๆหน่อยนึง
แม่ก็เติมดิ
เข้มข้นมากอันนั้นน่ะ อันนี้ก็จะแบบสำหรับมันไม่เค็มมาก
เติม เติมเพิ่มได้เรามีอุปกรณ์
ใช่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มทิ้งไหม
หนูไม่กินอยู่แล้วนั้นอะ
ทิ้งเถอะ
พี่กัดน้ำจิ้มน้ำจิ้มทำเองเมื่อกี้ข้าวคั่ว
ใช่ ถ้าอยากซื้อก็นู่นเลยค่ะ
ข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลาและมะนาว
ใช่ น้ำจิ้มแจ่วนะคุณแม่ทำง่าย ไม่มีอะไรเลย
ยี่ห้อไหนข้าวเราจะพูดแต่ชื่อยี่ห้อนั้น
<laughs>
วันนี้อนุโลมให้หนึ่งวัน
เราพูดเพื่อแบบการตลาดเนี่ยเขาอาจจะมาจ้างเรา
งั้นตัดไปให้ถึงนะคะ
<laughs> จัดมาให้ถึงตลาดไม่ถึงเขานะคะคุณแม่
กล้องมันวิ่งเองเหรอน่ะ
ใช่ค่ะ
แต่มันอร่อยจริงแต่หนูเติมข้าวคั่วลงไปเพิ่มนิดนึงเพื่อความหอม
นี่เลอะอันนี้เลอะถังขยะเลย ขนมปังอยู่ในตู้เย็นนะคะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก อยากให้มายกินมากแต่มายไม่กินทั้งคืนอร่อยมากมายอยากอร่อยอ่ะ เหมือนตะกะเลยอ่ะ อร่อย
โอ๊ยออกมาได้ยังไง
โอ้ยอร่อย
พี่แบงออกมาได้ยังไง ฮะ ฮะจำได้
พี่จุ่มน้ำน้ำซุปมันตอนนี้อร่อยมากเลยแล้วเราใส่ไม่หมดหมดอันด้วยนะ
มันเดินเองอ่ะคุณ
เก็บมา ฮะ
มันเดินเองค่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถอดปลั๊กออกมั้ง
พี่ว่ามันแปลก กลัวเหรอ
ไม่ค่ะ
มันรำคาญใช่ไหม
ถอดปลั๊กออกมั้งมันก็เลยวนๆ
ไป
มันต่อต้านหรือเปล่า
ไปยังไงเข้าไปเร็ว
รส เมื่อกี้ตอนเข้าไปในแบบ ตื้อดื้อใช่ปะ อยู่ดีพอเดินผ่านผงขนมอ่ะก็มีความรู้สึกว่า
มาพี่แบร์มา แบร์
ชีวิตบางทีก็อยากอยู่แบบนอนดูซีรีส์โง่ๆกินขนมบนเตียงโง่ๆเหมือนกันนะ แต่พอด้วยทีอ่ะไอทุกอย่างทำได้หมดเลยยกไว้เลยป่ะนอนดูซีรีส์โง่ๆเพราะว่านอนดูไม่ได้เลย
เออ
ไม่รู้จะเลือกเรื่องอะไรแล้วกลัวจะเบื่อแล้วก็เลือกไม่ถูกเริ่มต้นไม่ได้
พี่แบร์
อร่อยมากเลยอ่ะ
ไปไปลงขนมนะแบร์เรียกปากแบร์ยังไม่หายเลยเนี่ย
อันนี้อร่อยจริง ไม่มีอะไรผิดพลาด พอ ของจริง
มามา มาเร็ว แก้ว
อร่อยมากเลยพี่จุ๋มเอ้ย
ใช่
น้ำซุปมันอร่อยมากเลยอะ เสือ เสือเลิกงานยัง เสือไปรอดูของเล่นนะของเล่นช่ำ
ไก่แปดสิบสี่
โอ้ย
อิ่มป่ะ
อิ่ม ของเล่นวันนี้ฉ่ำมากเดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆโดนก็ไปดู อันนี้น้องเป็นคู่นะคะน้องเป็นคู่ มีโดเรมอน อันนี้น่ารักมากมีเป็ด ชินจังกอดโทแสบ อันนี้น่ารักราคาดีอันนี้เป็นเชอรี่อันนี้กอดโทรศัพท์เดี๋ยวดูสิ น้องอยากได้ตัวพี
เอายัง
ท
ยัง
เอาอันนี้ก่อนไหม
มีเยอะมากแล้วก็ชินจังกอดโทรศัพท์ที่ทุกคนถามหานะคะมีหนูชีส เดี๋ยวเจอใน Factory เดี๋ยวจะขึ้นเลยเนี่ย ครอบครัวน่าเกลียดเป็นพวงกุญแจมาแล้วจ้าน่ารัก น่ารักมาก
ครอบครัวน่าเกลียดเป็นพวงกุญแจด้วย
โอ้ย โอ้ย ไม่ไหว
พ่อมึง แทนเขียนเลยสี่แปดสิบสาม
Factory หาไม่เจอ หน้าโปรไฟล์กดเข้าไป ไปรอเลย
กอไก่แปดสิบสาม
ที่เป็นลิงก์ให้กดเข้าไปเธอกดเข้าไปได้เลย
รู้แล้วใครทำ
ทวินมี ก็สไตล์มีทุกอย่างเบอร์ อันนี้ราคาดีด้วยถ้าจำไม่ผิดได้สองตัว
แปดสิบสาม สาม
น่ารักมาก
แปดสิบสาม
แปดสิบสามไงมันรหัสเก่ากัน
เจอกันนะจ๊ะ
เออกอไก่แปดสิบสี่
ไม่เกินสองทุ่มค่ะ
ไก่แปดสิบสี่ไล่ลงมา
อิ่มอ่ะ
กอไก่แปดสิบสี่สีชมพูกอไก่แปดสิบห้าสีแดง
อิ่มเกิน
กอไก่แปดสิบหก
โอ้ยอันนี้ของพี่พีทฝากทำแล้วค่ะ
สีน้ำเงิน กอไก่แปดสิบเจ็ดสีเขียวเข้ม กอไก่แปดสิบแปด
อยากดูอีกปะ อู้หู มี มีมาเพิ่ม ตัวหนังสือใช่เปล่ามีค่ะ บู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 
กอไก่
อันนี้ต้องน่ารักแน่เลยอ่ะอุ้ยมีโบด้วยอันนี้ต้องน่ารักแน่เลยอ่ะ ชัวร์หมื่นเปอร์เซ็นต์ฉันเห็นแวบๆแล้วมันน่ารัก พี่บุ๋มไม่อ่านเลยนะ อันนี้ต้องน่ารักแน่เลยฉัน
แปดใช่ไหมลูก
ลองแกะดูได้
ตัวของตั้งไว้ครึ่งหนึ่ง
อุ้ยกระต่ายแมว ขอกระต่ายแมวหมาอะไรก็ได้ตัวหนึ่ง
โทษลูก
กบจ้างเสือถ่ายรูปไหม อะไรนะกบ
อุ้ยไม่ได้เอาอันนี้มา
รูปเสือไม่ได้จำรูปเสือไม่ได้เปล่า
ไม่ได้เอาพวกนี้มาสิ เดี๋ยวขอเพิ่มแป๊บนึงได้ไหมลูก
ลูกขอลองแกะหนึ่งพอแล้วค่ะพี่เก่ง เอานี้ให้พี่อะของพี่พีทอีกอันหนึ่ง
อะไรอ่ะ
อันนี้น่ารักพี่เก่งหนูเห็นรูปอ่ะ พี่เก่ง ดูพร้อมกัน
อ๋อตัวใหม่นี่ใช่ป่ะ
ไม่อยากได้ตัว ไม่อยากได้แก
กิฟ อันนี้เพิ่มของลูกพีมีรหัสตรงนี้ด้วย
แต่ก็น่ารักอยู่แต่ไม่อยากได้แก
P ศูนย์อะไรสักอย่างเดี๋ยวเพิ่ม
ขายได้ไหมแกอ่ะ
กิฟบอล
แต่โคตรน่ารักเลยนะดูดิ
โทษนะลูก
น่ารักมาก กดไปโปรไฟล์นะแม่นะ มันจะปิดกั้นนิดนึง ทางนู้นอะ ไม่อยากได้ตัวเนี้ย โปรไฟล์นะคะโปรไฟล์เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะขึ้นไลน์ละ ฉันเล็งแกไว้ตัวหนึ่งเอาไว้ก่อน ไม่มันน่ารักมากเลยนะ
พี่เรา
จุ๋ม
อืม
ดู โคตรน่ารักอ่ะ ไลน์ในต่อต่อด้วยก็โทรศัพท์เต็มมาแม่ ต้องใช้โทรศัพท์เครื่องนี้
เดี๋ยวละเมิดต่อต่อ
ใช่
เวลาพูดราคา
เจอกัน
กี่ไม่เห็นเจอเลยอ่ะ
ลิงก์โปรไฟล์จ้ะ